สวัสดีพี่น้องแฟนคลับช่อง Khun mae thongma paplern นะคะมื้อนี้อันยายทองมาจะพาพี่พาน้องมาเมืองบรรยากาศช่วงค่ำช่วงแลงของบ้านนอก ต่างจังหวัดนะคะ เป็นเวลางัวควายเข้าคอกนะคะ เชิญพี่เชิญน้อง เชิญชมบรรยากาศบ้านนอก และเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศสวยๆงามๆธรรมชาติดีๆนะคะ ยามมื้อแลงบ้านนอกหรือพี่น้อง พระเมืองยามมื้อแลงบ้านนอกทุ่งบ้านนอก เอ๊ะดอกสะแบงไม่เต็ม งามคักงามแน่ บรรยากาศทุ่งนาบ้านนอก โอ้ยมีหมาพร้อม หมาผู้เดินออกมา เฮ้ยแต่ตัวงามๆเลยงัวสิกำลังสิเข้าคอก จังว่ายังเป็นแถวดีแท้ยังว่า ป๊าดเป็นแถวดีแต่ตาฮักแต่ โอ้ยบ่ได้ตั้งใจว่าสิเอามาถ่ายรูปเด้อพี่น้องบ่ได้เอาไม้ อันกันสั่นมาก็บ่ได้เอาอันแม่นไม้กัน ขาตั้งกล้องกันสั่นมา ขี่รถไปหน้า ทางสิเฮ็ดให้แล้วก็บ่แล้ว อบตก็ได้